My life ฟังเพลงก่อนนะคะ <laughs> ไป เราไปเก็บพริกกัน ไปตากแห้ง รกไหมคะ เนี่ยค่ะ พริกจะเก็บตรงนี้นะคะ มีอยู่กี่ต้นอะ สองสามต้นเนาะ It's my life. นี่ ทำเสร็จเมื่อกี้ เป็นไงคะ ค้างของ นี่ค่ะ ทำค้างเสาวรสค่ะ ทำเสร็จเมื่อกี้เองเนาะ อันนี้ก็จะ มาเก็บพริก เม็ดแดงๆเนี่ยค่ะ ไปตากแห้งเนาะ ต้นนี้ไม่มี เหี่ยวละ มีอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวขอตัวเก็บพริกก่อนนะคะ